คืนนั้นเรากำลังจะกลับบ้านจากทุ่งนา มืดสนิทจนมองไม่เห็นทางข้างหน้า จู่ๆ ก็ได้ยินเสียงเหมือนคนพายเรือดังมากลางทุ่ง ทั้งที่ตรงนั้นไม่มีน้ำไม่มีคลอง ขนลุกซู่ไปทั้งตัว พอเงยหน้ามองก็เห็นเงาดำทะมึนลอยอยู่เหนือรวงข้าว มันมีปีกขนาดใหญ่สีดำสนิท ตัวเป็นคนแต่หัวเป็นเหมือนกระด้ง มองตรงมาที่เรา เราตัวแข็งทื่อ ก้าวขาไม่ออก ได้แต่ยืนตัวสั่นเป็นลูกนก พยายามข่มความกลัว พอรวบรวมสติได้ก็วิ่งหนีสุดชีวิต ไม่คิดชีวิต วิ่งไปไม่เหลียวหลังเลยแม้แต่น้อย ตั้งแต่วันนั้นเราก็ไม่เคยกล้าออกไปทุ่งนาตอนกลางคืนอีกเลยสักครั้งเดียว ผู้สนับสนุน KMM-TH เว็บเพิ่มยอดไลค์ ยอดติดตาม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง